ป้ากับเจ้าได้ไปเอาแม่ของน้องแต๋ว แต่พ่อจากแม่น้องแต๋วเสียแล้วแต่
เออ
เอาก็อีก
เรา มาคืนมาเอาอยู่กับเจ้าอีก โอ้แล้วเจ้าได้เอาน้องแต๋วนี่เลี้ยงเรา
เลี้ยง
จักปีอันเจ้าเอาอันดาสาวแต๋วมาเลี้ยงแม่ตั้งแต่ตั้งแต่เราอายุจักปี
โอ้ยเบ็ดมันมันอยู่น้ำพามันพามันยังไม่ได้ปะมามันอยู่พุ่น อันนี้มันมาเลี้ยงไม้แล้วอันนี้มันเอาไม้นี่
แต่มิดมันอยู่ในแม่มัน อันนี้เอาไม่เนี่ยมาอยู่พี่ แต่บิด
เป็นจังไดชีวิตของน้องแต๋วหลังจากที่ว่าเพิ่นหอบลูกหอบเต้ามาสู่มาขออยู่พักอาศัยนำเจ้าเห็นลูกมานี่ คิดจังไดแม่
อ่าใช่นะพออยู่นะพออุ่นนะอุ่นใจอุ่นเมืองนะ
นี่นี่
เอ่อ
อันนั้นคือ
คิดค่อยน้ำเพิ่นอยู่บ่เพิ่นเพิ่นมาแต่วิทย์
มาตวิทย์เรื่องที่เราว่าก็อยู่นะแม่แม่ก็บ่มีเหือนไม่มีชานให้ลูกหลาน
ค่ะเนาะ คนที่เข้าไปทักทายสบายดีทั้งแม่ตู้แล้วก่อนเฮ็ดหยังเนาะนี่ ทางบักละน้อยทางนี้ ยังทาครีมบ่ตู้สบายดีเด้
ไม่ได้ทาครีมเคี้ยวมาก
อ โดยสบายดี <laughs> อ่าเขี้ยวมาก
สบายดี เคี้ยวมาก
โอ้ เป็นจังไดมันแซ่บบ่จังเขี้ยว
อ่ะ แทบไม่แทบงั้นมันติดแหละอดมาได้
ผมแนวมักลูกเอ้
อ๋อ
มักแล้วแพ้มัก
ยจะกินเฮ็ดอะไร
โดย
แล้ว
ผู้นี้บ่ลูกอันนาของอันชาวแตวนะ
แม่นแหละ
อืมคนนั้น
ผู้ โอ้เรามีเจ้าคนก็
ผู้เดียวนี่แหละ
ผู้เดียวนี่
เอ้า มีผู้เดียวนี่บ่
ช่องหัก พนงอยู่น้ำยามัน
ผู้หนึ่งมาญาเขาเลี้ยง
โอ้โอ
ตกพ้อมันปะหันเลย
เออเออ
อันนี้ลูกผัวใหม่
โอ้ลูกผัวใหม่ว่าผู้นี้นะแล้วมันว่าผัวเก่าหันอัน
ผัวเก่าก็อยู่เฮือนยามัน
อยู่อันยาพุ่น โอ
อัน้นี้ผัวที่ท้องนี่
นี่ผัวที่สองที่ว่าไอ้เตะตีเล่าหันบ่ โอ้
เออพอบางนี้แล้วก็ตี
โดยโดยโดย ตู้เอาแก้ขนมให้หลานในตู้ โอ้ อืม
ให้แล้วก็กินแล้วแหละ
<laughs>
กินบ่
โอ้เนาะ โดย
มาเขาแกะให้มาฮะ
ในทางแม่ตู้นี่เป็นจังไหนก็เป็นแม่ของเจ้าบ่
แม่นเลย
อ๋อที่ว่าอันที่ว่าอาศัยอยู่ที่นั่นที่ของเจ้านี่บ่เฒ่า ที่ของแม่เฒ่านี่บ่
แม่แม่นี่หันเป็นในเช้าแล้ว ในเช้าพัวผู้นี้
เป็นน้าสาวโอ
อืม้
แต่ที่ที่เราอยู่หันเป็นที่ของไผซะ
ใช่
นั่นที่เพื่อนจะปลุกอยู่กับสาวแตวตอนนี้นะ
คงไม่เท่านี่แหละ
เธอไม่เท่า
เออ คือบ่ขายแล้วเลยเฒ่า
เอาได้ใช่ลูกโอ้ยมันเด่นมาคว้างเด่นห้าม
เอ
ไม่เท่าก็บ่มีคือกันไม่เท่าก็บ่มีดินแค่นั้นแหละคนแต่บ่มี
อ สิปลูกเฮือนกับบ่ได้เนาะ อืม
อย่างน้อยบัดลูกลานเอกมาหัน มันไล่คน ลูกลานมาแต่บ้านอื่นพุ่นละก็ยอมมาขออยู่แหละให้ลูกลานอยู่
โดย อ๋อ โดย
อันนี้มาอยู่พี่ชุดแบบนี้นะคันว่าเพื่อนแบบว่า ผิดกันลองเถื่อเข้าไล่นี่ก็ได้นี่ละคันว่าผิดกันหัน เถียงกันแล้วผิดตลอดนะเวลามันบกมกินกลมยักษ์เนี่ยก็ผิดกันเนี่ยก็เขารำคาญเขาไล่นี่
อืมโดย <laughs>
เขาง่ายเขาด่า
โดย อืมโดยโดยคือ แม่คนนี้หันผู้เลี้ยงน้องแต๋วมาตั้งแต่เราน้อยๆเห็นบ่ จะเป็นแม่เลี้ยง
นั่นแหละ
แม่
อ๋อ
แม่คนนี้ก็ห้าก็เอา
คือ
ผัวแล้วในสองปี
อ๋อ
ชาวแต้วหันมาอยู่พี่หันแม่
โดยตะกี้เห็นผัวเจ้าหันป้ากับเจ้าได้ไปเอาแม่ของน้องแต๋ว
เออ
แต่พอจากแม่น้องแต๋วเสียแล้วแต่เรา
เอาก็อีก
มาคืนมาเอาอยู่กับเจ้าอีก โอ้แล้วเจ้าได้เอาน้องแต๋วนี่เลี้ยงแล้ว
เลี้ยง
อยู่เลี้ยงน้ำกันวัน
อ๋อ
เลี้ยงน้ำกันแบบนี้เอาลูกเอาล้านน้ำกันนี่แหละมัน
นี้แหละ
ทำลูก
ไปหาทำไมค่อยเอาล้านมันค่อยไปแล้วเอาลูก
อื
อืมอืมอืม
ม โดย
นี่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 
จักปีอันเจ้าเอาอันดาสาวแต๋วมาเลี้ยงแม่ตั้งแต่ตั้งแต่เราอายุจักปี
โอ้เด็กมันมันอยู่น้ำพามันพามันยังไม่ได้ปะแม่มันอยู่พุ่น อันนี้มันมาเลี้ยงไม้แล้วนี่มันเอาไม้นี่
แต่บิดมันอยู่นะแม่มัน อันนี้เอาไม่เดี๋ยวมาอยู่พี่แต่บิดมันเอาแม่มันเราคุณ
อืม
แม่เก่า
จากที่ว่าแม่ตอนแม่เราเสียป้าหันเราจักปี
โอ้หลายปีแล้วได้สี่ปีห้าปีแล้ว
หลายปีแล้ว
โอ้ วันนี้
เมียตัวนั้นตายแล้วก็เอาเมียตัวนี้เองเฮ้นะคือโอเค
อืมกลับมาคืนดีกันอีก
อืม
โอ้
แม่เราเชียร์แล้วก็มาเอาอีก
บางคนเองก็จักที่เฮ็ดได้มันบ่เวทลูกเอ้ยอยาก
ปะเอาปะเอานะฮะแล้วเอาบุญตูบก็เฮ็ดเอามางเฮ็ดมางเฮ็ดตูบหันว่าใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่ตูบมันพอดีแบบนี้นะ
อื
มือหนึ่งช่องมือใหญ่
ม
เดือนหนึ่งช่องเดือนใหญ่
เป็นจังไดคือว่าง่าย
เอาเวลาอยู่น้ำหมูแหละบ่บ่คิดหมูไล่นี่แหละก็ต้องไล่ของดินหมูบ่แม่นดินเฮาเอง
เจ้า โอ้เจ้าหันบ่โอ
อายผัวเขาหันอายผัวเขา
้
ดินเราหันเราไล่เราให้เนี่ยก็เราในเนี่ยก็เจ้าก็ต้องในละดินมัน
อืมอืม
ว่ามันเฮาบ่ได้ชื่อเป็นเงินเป็นคำอยู่ซื่อๆ
โอ
บัง
้
เขาอยากคิดไล่ยามไหนเขาก็ไล่ยามนั้นดินเขา
เกิดเฮ้ย
โดย
อันนี้เมื่ออยู่น้ำเฮือนก็หัก
อันนี้เฮือนกกห้างอันนี้
ผัวนี่ผัวแล้วนี่
อืม
เฮือนหลังแม่มันน่ะนี่
โดย
หลังแม่ผัวมันหั่น
ก็จะว่าว่าเจ้าก็ทุกข์พอๆกับน้องแต๋วค่ะระหว่างน้องแต๋วกับเจ้านี่ไผกลัวไผเรื่องทุกข์เรื่องลำบาก
โอ้แต่ภายนี่แหละถูกกว่า
เป็นจังไดจังว่าทุกข์แม่
อ่าถูกแล้วให้นาพาตะกาก็บ่มี เพื่อนชาติอยู่ก็บ่มีงัวควายก็บ่มีไปช่างก็บ่มี มีแต่กระโตอย่างเดียว
อืม
หากินใช้ปาก
แต่ละมื้อลูกบ่ได้มีบ่ลูกแท้ๆนะ
บ่มี เอากับพ่อเรายังบ่มีพอคน
เออ แต่ก็เลิกกันนะแล้วไปเอาแม่น้องแตวนี่แล้วก็กลับมาก็ยังบ่มีลูกอีก
อืม เออยังบ่มี
อ๋อ พอได้แต่น้องแตวนี่ได้เป็นลูก
มันบ่แม่นึงแลเฒ่าเลยลูกเอ้ยเฒ่าแก่ก็ได้เคยไม่ให้ได้ลูก
อื ม โดย
ฉันได้ก็บ่ก้มลูกบ่ก้มหลานนี่แหละมันทุกข์เอาทั้งก้มเอาทั้งเลี้ยงเงินคำเขางามจำปาให้ลูกให้หลานกิน
อืม โอ
แต่ปาก้ไม่ตู้พระตู้ก็ยังบ่ก้มกูมือนี่
โดย
หากินแค่ปากขี้ชื่อ กินอยากนุ่งก็ไม่มีเชื่ออยากนุ่งก็มีชงข้าคิงเชื่อข้าคิงเนี่ยก็โต
อืม
ไปฆ่าน้ำโมโตหนึ่งช่องโตแล้วมือนุ่ง
บ่ได้มีเสื้อผ้านุ่งบ่เจ้านะ
ก็ เก่า บ่มีแล้วมีก็มีแต่เพื่อนให้วานนี่นี่นี่ใช่มือนี้แล้วนี่
โอ้
กับเบิ้งก็นี่ใช่
แกมันโรอันตบัวจานะกี
อืม
บ่มี
โดย
ลูกเอ้ย
เป็นจังไดชีวิตของน้องแต๋วหลังจากที่ว่าเพิ่นหอบลูกหอบเต้ามาสู่มาขออยู่พักอาศัยนำเจ้าเห็นลูกมานี่คิดจังไดแม่
อ่าใช่นะพออยู่นะพออุ่นนะอุ่นใจอุ่นเมืองนะ
นี่นี่
เออ
อะไรคือ
คิดค่อยนำเพิ่นอยู่บ่เพิ่นเพิ่นมาแต่วิทย์
มาตวิทย์เรื่องที่เราว่าไปอยู่น้ำแม่แม่ก็บ่มีเหือนบ่มีชานให้ลูกหลานอยู่ เบิ่งเขานำเจ้ามากก็ชื่อเป็นลูกเป็นป่อง หาน้ำใหม่น้ำมันไปขายขุดมันขุดกอยไปเมื่อกินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อืม
ลูกยังใช่แม่บ่มีแม่ใช่ลูกก็บ่มี เห็นตาหน้าเห็นตาตานี่
แม่เราตายเลยบัด พอเราเราบัดเมื่อพี่พอชาวแต้ว
อืม
เมื่อพี่เลยบัด ลูกน้องชาวแต้วนู่น ก็จะเอาเลี้ยงคนแถวบ้านอะไรกันเอาเลี้ยง
โอ
บุมีพ่อบุมีแม่เลยขึ้นที่ดอนเลยก็จะเอาเลี้ยง
้ โอ้
เลยอยู่พุ่นก็
น้องคือน้อยสาวแตวนี่เราบ่มีพี่มีน้องบ่ อันแบบพ่อแม่เดียวกันเรานี่
มีก็แบบว่ามันบ่มีเฮ็ดให้เพื่อนแหละเพื่อนมาให้อยู่ลูกเอ้ย
บ่มีฮีตไม่มีของเลยเขาบ่ให้อยู่เฮือนเขาหั่น
มันเอาพวกกับมันบ่มีเฮ็ดมีคัง
อืม
เอาผัวก็บ่แรง
บ่อันว่าไอ้สาวแตวนี่เรามีเอื้อยมีอ้ายบ่
บ่มี
บ่มี
ลูกคนเดียว
อืม
แล้วก็แม่เชียปะ
อืม
แล้วก็ผัวเจ้านี่เอามาอยู่น้ำเจ้านี่โอ
อืม
บ่ได้มาแล้วมันมาอยู่บ่
้
บ่ได้มามันมาอยู่มันบ่มีบนอยู่แล้วมาพี่
แม่นมันสิเอามานะ มันมี
มาขออยู่น้ำเจ้าเอง
อืมขอน้ำอยู่น้ำแม่น้ำพ่อนี่แหละ
โอ
คันเว้ารวมแล้วกับแม่กับแม่หน้าพ่อกับพ่อหน้านะชาวแตวนี่
้ อืม
เหลือแล้วป้ามันก็หันได้บัดนี้
เฮ็ดแล้วได้มันทุกข์ยากปากมันนี่
อื ม
เห็นแต่หน้าเห็นแต่ตา
โดย เนาะ
เครื่องนุ่งเครื่องถือ
สมมติว่าน้อยเฮาสิไล่เล่าหนีก็เป็นไปบ่ได้เนาะมาขออยู่นำ
โอ้ยเห็นไรนี่ก็บ่ห้านไรลูกเอ้ย
จำอยู่นำ อยู่ได้ก็อยู่อยู่นำบ่ได้ก็สิได้เนาะ
อยู่ได้ก็อยู่หากินมันกินปากนี่มันหาค่อยหา
ตาดำๆเนาะ อืม
ไปหาขุดมันขุดก้อยมันไปแล้วเอาลูกมันคันมันเอาลูกแต่ค่อยไปเปลี่ยนกัน
อืม โดย
เครื่องนุ่งเครื่องถือกัน
อืม
โตหนึ่งช่องโตคอน้ำมู ขินเชื่อ
อืมเจ้าก็บ่ได้มีบ่แม่บ่มีเจ้าเป็นคนบ้านเกิดเมืองนอนบ้านนี่บ่
พูดอยู่กระชอกกระเชนพุ่น
เออมันแม่นบ้านอันนี้มันมันเมื่อน้ำแม่แม่เอาพัวบ้านอันนี้
เมื่อน้ำ เฮือนลังพุ่นเฮือนลังแม่อยู่กระชอกกระเชนพุ่นเมืองเกิดเมืองนอนอยู่พุ่น
อืม อืม แต่มาอยู่บ้านผัวบ่เจ้านะโอ
แล้วก็
้
เมื่อน้ำแม่
เมื่อน้ำแม่คอย
แม่เอาพัวอยู่บ้านอันนี้ก็เมื่อน้ำแม่แล้วก็เอาพัวบ้านอันนี้เลยผู้นี้
อืม
แต่วันนี้พอพอเชียร์ปะเลยพอหน้าหันเชียร์เลย แล้วก็บ่มีมันอยู่บ่มีมันปก
ก็ง่ายว่าชีวิตของเจ้านี่ก็บ่แตกต่างกับน้องแต๋วเนาะ
บ่ใช่กันคือคือกันหันเลย
อยู่กับพ่อหน้าแม่หน้าคือกัน
แม่นแหละ
โอ้จังพ่อจังเจ้าจังว่าเห็นใจเราแบบ
อืม
แบบชีวิตบ่แตกต่างกัน
เออ
เอาเพื่อนเล่าก็ทุกข์คือเห่าแม่ก็ทุกข์ลูกก็ทุกข์พร้อมกันอยู่พร้อมกันหากินนี่
จักไผสิอาศัยไผ
เออใครลูกเอวใช่แม่ก็บ่ได้แม่ใช่ลูกก็บ่ได้นี่ พอได้กินใช่ปะ
อื
ข้าข้าน้ำปูน้ำเอื่อยน้ำนองกิน
ม อืม มา
อยากจะเฮ็ดอะไรแล้วมันเกิดมือทุกข์เลย
โอ้
มันเกิดแต่ใดมันทุกข์แต่เกิดผุนว่าแม่น
โดย
มันทุกข์
ว่าทุกข์ในนี้
มันเกิด
ทุกข์แต่ในง่ายผุน
มือมันจน
โอ้ในวันตะกี้ในครอบครัวแบบพ่อแม่เจ้าตะกี้ก็บ่ได้มีไร่มีนาบ่โอ้จังพ่อเนาะ
บ่มี แต่ช้ำลูกช้ำหลานก็บ่มีให้บ่มีนะ
อืม
แต่ช้ำพ่อแม่ก็บ่มีช้ำลูกก็ยังแห้งไกลแล้ว
โดย
หากินใช่ปากนี่ หาน้ำกินคอกินน้ำอื่นน้ำนองนี่
อืม โดย เนาะ
เครื่องใช้เครื่องนุ่งก็ขอน้ำมูให้มูให้โตหนึ่งช่องโตนุ่ง
อืมสินแพ้หยังกับหมู่เอาให้บ่
เออมูให้นี่ก็ของมูแล้วนี่
โอ
โตเดีย้วนี่ละนี่
มีสินพื้นเดียว
มือเพียงเดียวนี่นี่
อีดีบ่แม่
วานนี่ก็นุ่งอันนี้อันนี้ก็บ้าง
มื้อนี้ก็นุ่งมื้อนี้บืนสินุ่งพื้นได้บืน
อัน มือมัดไปหาเก็บพุ่นละ หาเก็บตามนะหาน้ำเชาเต้าคนมันให้
เออ
พื้นเดียวนี่ละ
เอาที่ผ่านมานุ่งสินใช่ใช่
แต่มาขอน้ำมูนะน้ำไม่เท่าพอเต้า
อืมแต่มันขาดกะทิม
ขาดเลยก็ทิ่มแล้วโมให้เลยเอ้า
โอ้
ไม่เข้า
อืม
ไม่เข้า
อืมอืม
เกาเฮา
เก่าเขาไม่เฮา อื
ตัวนี้ก็เพิ่นให้วันนี้ก็ใช้ได้นี่
ม ใช้จักมือได้พืชตัวนี้
อันนี้หัน มาแรงก็ ชักเมียนแล้วมืออื่นก็นึ่งใต้ก็ตัวหนึ่ง
บะแรงที่ใช้ใช้ใช้บะแรง
มาแรงก็เก็บตอบนี้ละ
เออเก็บตามหัวไม่ใช่
เออแต่ไอ้มีเก็บเอา
เออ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  เนาะ นี่แหละโอ้ยพี่น้องเอ้ย ชีวิตของเราเนาะกับบ่แตกต่างกับน้องแตวเนาะ
เออก็
จังพ่อจังว่าไอ้เจ้าจังว่าไอ้เพื่อนหลังน้อยๆก็ยังให้เรามาอยู่นำแต่เจ้าของก็ยังสิบ่มีหม่องนอน
ก็ได้ให้อยู่ทั้งหมดแล้วหากมันมาใช่พ่อแม่นี่ไงลูกเอ้ย
สิไล่หนีก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
จังหวะนี่นะไล่ในหมดคือดูให้โพด
คือเบิ่งมูลตามองแม่งก็ไตตนเนาะแม่เนาะ
จังหวะนี่แหละ
สิได้ว่ากูก็บ่ให้อยู่แล้วบ่ภาษาบ้านเฮาไปรถไปรถจักสิให้เราไปอยู่ไสบัดนี้ลูกก็น้อย
เฮาประหารอย่างว่าทั้งหมดวันนั้นก็ได้
เอออีตนเนาะแม่เนาะ
เอออันนี้ก็คือกันนั่นนะลูกหลานมาแล้วเจ้าชีวันไล่ในไปอยู่ก่อนเออกับประหารทั้งหมดไม่เท่านี่ก็ได้ พร้อมกันอยู่นี่แหละทุกข์ก็อยู่นี่แหละจะเฮ็ดอะไร
อ๋อ โดย ไม่เฒ่าได้อยู่กับไผไม่เฒ่าเจ้านะ
อยู่กับลูกผู้ก็เป็นนำพัดนั่น
อืม
ลูกช่องคนผู้หนึ่งเมื่อเงินทัว
อืม
แล้วก็ยังแต่แม่กับผู้นี้นี่เป็นเฮ็ดเพียง
ผู้เราอยู่เทิงนี่บ่
เอ้ย
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วได้ลุกอะไรย่างอะไรอยู่แต่บนเก่า
โอ้ อีตนเราเนาะ คิดว่าคิดว่าเรา อยู่กับลูกได้อาศัยกับบ่ได้
แม่ก็ แม่ก็แม่เท่าเลยลูกก็ลูกไปใช่กับผู้เป็นอยู่
ข้าวน้ำจำปาได้ใช่แม่กินจังได
ฮะ
ข้าวเจ้านะ
โอ้ย
ให้เฮ็ดให้เฮ็ดนาเจ้ากินนะ
กันเว้าแล้วเว้าความให้ก็คือว่าค่ายชาติเองลูกเอ้ย ปะห้าขุดมันขุดกายแล้วปะห้าคอนโม
เจ้าหันไหน
โดย
เออ
อันนี้ช่องมือแล้ว
ฮะ โอ้ บ่บ่บ่ย่างไปหาเราก็ได้ ว่าว่าว่าพุ่นอ่ะเนาะเดี๋ยวมาดิ่นทางอ้ายเพิ่นก่อนบ่ได้เข้ามาตั้งเทื่อไว้พี่น้องเอ้ยอาบน้ำอาบในนะบ่บัดนี้สบายดี
ยังละ
โอ้
ยังบ่ได้อาบตอน
ยังบ่ทันอาบอยู่
ตอนแรกไม่จะอาบ
ตอนแรกยังอาบ
แม่ละ
อืม ตอนแรกยังอาบเราอะอ่ะขนมอ้าย
ขอบใจขอบใจ
โดย อ่า โอ้ ตอนแดงจังอาบเราอะ
แม่ตอนแรกมาอาบ
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่บัดนี้
กินอะไร
ได้ยังกิน
กินปิ้งกบ
กินข้าวกับปิ้งกบ
แม่ละ
โอ้ โอ้เนาะ นั่นบ่มันว่าแนวอยู่ในกินนะอยู่ในเทิงหันบ่
นั่นละ
อ๋อปิ้งกบแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้พร้อม
อื
กินไปกินปิ้งกบไปกินแล้ว
ม โดย ออกมาเยี่ยมมายามเนาะอืม อืม
มันยังไม่หวานเลยเลย
โอ้รู้จักกันบ่ไก่จอยนี่
โอ้แล้วคนมาเร็วกัน
อ๋อ
ไม่อะไร
โอ้เนาะ
โอ้จะกล้องกันนะ
อืม
ฮะ
อืมรู้จักกันอยู่เหรอไอ้จอยแล้วเอาหน่อไม้มาขายให้เมื่อกี้นี่
เออ
โดย นี่กันเนาะเดี๋ยวเขามาเยี่ยมมายามจะซื้อจากไหนก็ไอ้
เทพ
ชื่อเทพ
แม่ละ
โอ้ จำเขาได้บ่
บ่ได้ละ
บ่ได้หรอก บ่เคยเห็นบ่ได้ที่เคยเห็นเลยได้
เราเคยเห็นอยู่
คือเฮาคือเฮานี่
อื
จื้อ
ม
จับปีนึงจื้อกี่ปีจื้อ
แน่เนาะ
คือว่าคนต้องเฮ็ดบ่ได้
<laughs> คือว่าคนต้องเห็นผลเราอะ อ้าโธ่ วันนี้อาบน้ำจักเทื่อแบบวันนี้
ยังนะตอนแรกอาบน้ำพอเลย
โอ้ อาบมือละเทื่อพอ
พอละ
น้ำเปลือกเนาะ
แม่ละ
อืมโดยโดย ไปมาเห็นเรานั่งอยู่คนเดียวเราพ่อพี่น้องเอ้ยมาเอาขนมให้เรา ไอ้มือนี่อันยังใช้แห้งบ่ได้บ่ไอ้
บ่ได้เลย
อืม โอ้เนาะ ยังแบบ ขอโทษพ่อพี่น้องเอ้ย
ก็ว่าให้หายามาให้นะ
อืม
ไม่บ่ยาทางนั้น
ยาแบบไร
เขาโฆษณาในวิทยุนะ
โอ
เขาไปเจ๊ฮอกเจ๊เฮิบมันนั่น
้ จังว่าแล้ว มีบ่เนาะเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนเด้อถ้ามีสิเอามาฝาก
หาดีกว่า
โดย
มันไม่ได้ไปหลายเดือนหลายปีแล้ว
อืมอยู่แต่เฮือนเมื่อยได้เนาะ
เออเมื่อยไม่ได้ไป
โดย
<coughs> เมื่อยอยู่ในเฮือนอยู่บ้านนี้ก็เมื่อยไปเฮ็ดเวียก
อืมอืม
<coughs> หักอดเราอยู่
โดย อืม โอ้ ป้าสันวันนี้ขึ้นมาเยี่ยมมายามเด้ออ้ายเด้อเอาขนมมาฝาก
ได้ได้ได้
โดยมื้อหน้ามื้อหน้าสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่ เด้อ
ไม่ยามาฝากนั่นเลย
อย่าอย่าไปไรอ้าย อย่าดีน่าร้อยอย่างนี้บ่
เออไปเจ๊ฮอกเจ๊เฮิบนี่แหละหรือว่า ผัดกอกผัดโกนะ
โอ้หูจังคนเกาะบโกเนาะ
เอาฟังในวิทยุเขาขายเรือดอกวิทยุ
อืมจะฟังวิทยุบ่
แม่นละ
ใช่วิทยุเจ้านะ
มันอยู่ไหนมันแหละมาบอกฟังแล้วยามนี่นะยามตอนแรกมัน
อืม ตอนแรกยังฟัง
เขาโฆษณาขายยา
โอ้แต่เคยซื้อกินอยู่บ่
ชื่อกินก็มันบอลบดีหรอกคนเดียวอยู่ไง
อืมต้องชื่อละลายเนาะ
เออกันมีลายก็ดีบางทีดีได้เห็นว่าไปเป็นไปเฮิงเหรอ
อืมโดยโดย โอ้อีหยังนี่ตุกน้ำสิไลน้ำมุนบ่นี่
น้ำล้างมือล้างยังล้างมือนี่
โอ้น้ำล้างมือเวลากินข้าวน่ะบ่
แม่ละเออ้
โอ
ตรงนี้น้ำกินหน่อย
โดย มื้อนี้ไผมาหาบ่มื้อนี้
มาได้ไปห้ามมันเลย
อืมเออ
มาตะวันนี่แหละ มันพอเราช่วยไปก่อนเอาเตียง
บ่เตียง
แม่ละ
โอ้มื้อนี้ยังบ่มีไผมาเนาะ
ยังไม่ไปมาเลยมัน
<laughs> อืมอืม ไปซะนะกับป้าได้เทพเด้อโดยโดยอ่าสบายดีอ้าย
เจ้าเจ้า เจ้า
โดยโดยโดยอ่ะกับป้าไอ้เทพก่อน อ่ะกะโอเคเพื่อนพี่น้องเลยหลังจากที่สบุญไปถามเรื่องไอ้ ที่มาที่ไปเรื่องของน้องแตวกับแม่เพิ่นแม่เลี้ยงเนาะหรือว่า แม่ ที่น้องแต๋วมาขอพักอาศัยอยู่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะกะ ก็แบบบ่แตกบ่แตกต่างกันกับน้องแต๋วเพิ่นเนาะโดยแล้วก็บุญก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมมายามทั้งไอเทพเนาะ กะไทยเป็น เอฟ ซี เท่ของสบุญตั้งแต่สามปีขึ้นหลังไปพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็เคยเข้ามาหาเพิ่นอยู่ กะทั้งพ่อรักพ่อใหญ่เพิ่นกะ เงียบไปทั้งสบุญก็บ่ได้เข้ามามื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามาทางนี้ ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามถามเมืองถามข้าวเพิ่นเนาะโดยอ่ะจังใดก็พ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางแม่น้องน้ำผิงขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อสบายดีสบายดี